น่ารักมากเลยทุกคนมันแบบน่ารักมากเลยอะซึ่งยากเนาะยากมากในรถมันร้อน คือเหงื่อแบบเปียกเลยเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันตั้งแต่เช้าเลย ก็คือเราจะมาทำคลิปที่ไอซ์อยากทำมานานแล้ว แล้วปีนี้ก็จะทำนะคะ ก็คือเป็นคลิปตามติดชีวิตจุดๆเป็นชีวิตคนอื่น คือไอซ์อะให้ทุกคนตามติดชีวิตไอซ์มาตลอดหลายปีแล้วนะคะเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตไอซ์อะมันก็มีแค่นี้แหละ เราเลยจะไปตามติดชีวิตคนอื่นบ้าง ซึ่งคนแรกเนี่ยไม่ใช่คนไหนไกลค่ะทุกคน เป็นคนใกล้ตัวมากๆ เราจะไปตามติดชีวิตพี่โต้กันค่ะ พี่โต้เป็นช่างภาพค่ะทุกคน ก็พี่โต้จะมีไปถ่ายงาน เราก็เป็นวันที่เราว่างเราก็เลยจะติดสอยห้อยตามไปตามติดชีวิตพี่โต้กันว่าวันวันหนึ่งเนี่ยช่างภาพเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง ซึ่งตอนเนี้ยเป็นเวลาเช้าอยู่ ซึ่งพี่โต้ยังไม่ตื่นทางเราอะตื่นก่อน ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเราอะต้องมาแต่งหน้าก่อน คือแม้ว่าเราจะเป็นการติดตามคนอื่น แต่ว่าทางเราอะก็ต้องสวยก่อน ซึ่งตอนเนี้ยหน้าก็คือสดมากเลยเราจะมาแต่งหน้ากัน ซึ่งวันนี้เราก็มีของใหม่มาให้ทุกคนดูค่ะ ตึ้งๆนี่เลยค่ะ Maybelline Fit Me รุ่นใหม่แบบซองนะคะ มีให้เลือกสองสีด้วยกัน สี หนึ่งสองศูนย์สำหรับผิวขาวชมพู แล้วก็ หนึ่งสองแปดสำหรับผิวขาวอมเหลือง ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้รองพื้นแบบซองนี่แหละค่ะ เพราะว่าทางเราอะพกของมาน้อยมาก นี่ก็คือเป็นกระเป๋ากระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งเราอะสามารถใส่อันนี้ไปในกระเป๋าได้ คือพูดเลยว่าแบบซองอะมีความสะดวกสบายมากเวอร์ เพราะว่าสามารถพกพาไปได้ทุกที่ แล้วก็ราคานะคะ ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาท มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยค่ะ คือพูดเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า Maybelline Fit Me อะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคือมันดีมาก แนบเนียนติดไปกับผิวคุมมันดีมาก ปกปิดรูขุมขน ซึ่งตอนนี้ออกเป็นแบบซองแล้วก็สามารถไปหาซื้อกันดูได้นะคะ และเราก็จะใช้แบบซองแม้ว่าทางเราจะมีรองพื้นตั้ง สิบแปด เฉดสี สิบแปด ขวด แต่เราจะไม่ใช้ค่ะ เพราะว่าเราจะแจก กติกาง่ายมากเลยค่ะ แค่ทุกคนนะคะ คอมเมนต์มาข้างล่างว่าคิดว่าตัวเองใช้ Maybelline Fit Me สีจุดจุดจุด
ไป search อินเทอร์เน็ต search Google search คลิปไอก็ได้ search คลิปบล็อกเกอร์คนไหนก็ได้มีรีวิวไว้เยอะมากนะคะทุกคนอ่ะบอกมาว่าตัวเองคิดว่าตัวเองใช้สีไหน
คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็แอดไลน์ at icepadie นะคะ เดี๋ยวจะไปประกาศผลในนั้นก็รอรับกันไปค่ะ สิบแปด คน สิบแปด ขวด สิบแปด สี รอประกาศในไลน์ at icepadie นะคะ แต่ณจุดจุดนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าแบบสองมีสองสี หนึ่งสองศูนย์กับหนึ่งสองแปด ซึ่งทางเราจะใช้สี หนึ่งสองแปด สี warm nude ปึ๊บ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 อุ้ยหรือเราต้องใช้สีหนึ่งสองศูนย์อุ้ยยังไงล่ะ นี่แล้วก็จริงๆเขามีแป้งด้วยนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น คิดว่าเป็นรุ่นใหม่นะ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าใครแบบขี้เกียจลงรองพื้นนะก็ใช้เป็นแป้งก็ได้
และจุดนี้เนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะหรือเราต้องหนึ่งสองศูนย์เอ๊ะหรือเราก็สีนี้ได้ ก็สีนี้ก็ได้นะ
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นเฉดสีนะคะ เราจะลองสีหนึ่งสองศูนย์ให้ด้วย ซึ่งไอว่ามันน่าจะทำให้หน้าไออะ bright ขึ้น เออ อันนี้ดูแบบดูใช่มากกว่า เมื่อกี้ก็เลยเอาหนึ่งสองแปดอะตรงกรอบหน้า แล้วก็นี่หนึ่งสองศูนย์ก็คือสารภาพก็ได้ค่ะว่าตอนแรกอะกลัวว่าสีมันจะขาวเกินไป แต่พอลงที่หน้าปุ๊บอะอุ้ยเขาคิดมาแล้ว เป็นสองเฉดสีที่เหมาะกับคนไทย
คือหนึ่งสองแปดอะก็เป็นสีที่แบบสำหรับผิวสองสีใช้ได้เลย แล้วก็หนึ่งสองศูนย์แล้วก็ไม่ได้ขาวเกินไปเหมือนของเกาหลีเด้อ
เฮ้ย by the way ทุกคนรู้สึกป่าวว่าเนี่ยมันคือเป็นที่ใหม่ นี่คือเป็นมุมห้องแต่งตัวของบ้านไอเอง ซึ่งเนี่ยก็คือยังแบบมีอะไรหลายอย่างที่ไม่พอดีมากเวอร์ แสงแบบหน้านวลละมุนมาก แต่ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันเหลืองไปหรือเปล่า แต่ก็ใช้ชีวิตได้นะ เสร็จจบหน้าเนียนมาก แต่ก็ถ้าเกิดว่ามีจุดปกปิดตรงไหนที่ต้องการปกปิดเพิ่มขึ้น เขาก็มีคอนซีลเลอร์นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me เลย ก็คิดว่าจริงๆรองพื้นก็คือมีความว่าปกปิดแนบเนียนสนิทรูขุมขนหายไปมากเวอร์แล้ว แต่ว่าจะให้เติมนิดหน่อยก็ได้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เสร็จจบแป้งยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพราะตอนเนี้ยหน้าดีมากแล้ว คือหน้าแนบเนียนมาก แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไอเป็นคนที่แบบว่าผิวไม่ได้มันมาก ก็คิดว่าจะไม่ลงแป้งอ่ะทุกคน เพราะตอนเนี้ยมันแบบมันดูเป็นส่วนหนึ่งของผิวมากๆเลยรู้สึกแบบเฮ้ยผิวดูแบบสุขภาพดีมากนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าโซนอื่นต่อเร็วๆ เป็นแบบ neutral neutral เป็นลุคแบบธรรมชาติธรรมชาติไปติดตามพี่โต้นะคะ ทุกคนคะไอยังแต่งหน้าไม่เสร็จ แต่ว่าปกติแล้วอะถ้าเกิดว่าแต่งมาถึงช่วงตาแล้วอะพี่โต้ควรจะออกมาแต่งตัว แต่ว่าตอนเนี้ยพี่โต้ยังไม่ออกมาแต่งตัว ซึ่งไอเดาว่าน่าจะไม่ตื่น เพราะฉะนั้นไอจะขอไปปลุกพี่โต้แป๊บนึงนะคะ เป็นไปตามคาดค่ะทุกคนก็คือพี่โต้เผลอหลับไป โชคดีนะเนี่ยที่มีเราไปปลุกอะไอแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูกับแสงธรรมชาติหุยทุกอย่างสวยมาก วันนี้เป็นเมคอัพแบบบางๆ เบาๆ ดูไม่ค่อยออก พี่โต้น่าจะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คหน้ากับพี่โต้ เพราะว่าพี่โต้จะไม่ค่อยชอบให้แต่งหน้าเข้มๆจัดๆนะคะ คือแบบเหมือนผู้ชายทุกคนอะเนาะ ก็จะแบบไม่เข้าใจไม่ get ซึ่งพี่โต้ก็เป็นตามนั้นเหมือนกัน ซึ่งทางเราอะวันเนี้ยต้องทำตัวให้คุณพี่เขาพึงพอใจ เพราะว่าเนี่ยวอนขอมานานมาก ขอแบบถ่ายก็ไม่ยอมให้ถ่าย ซึ่งวันเนี้ยต้องทำตัวแบบทำตัวดีๆ เขาจะได้โอเคกับเราแบบว่าไม่แบบบู๊ใส่นะคะ ก็เนี่ยมาพร้อมรอเลย นั่งรอเลย เพราะว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วเราไม่เสร็จอะก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะวันเนี้ยทำทุกอย่างตามที่คุณพี่ต้องการ หน้าน้อยๆ เสร็จก่อนแล้วก็นั่งรอ ก็คือเป็นคลิปตามติดชีวิตคนอื่น คลิปแรกที่งงมากๆ เพราะตอนเนี้ยคนอื่นที่เรามาติดตามอะค่ะ ให้เรามาเปิดประตูบ้านก่อน จริงๆก็คือถ้าเป็นคนอื่นอะไออยากไปติดตามชีวิตแบบว่าพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าตื่นเต้นหรอสวัสดีค่ะคุณโต้วิรุนันท์
สวัสดีครับ
วันนี้ทางเราขอติดตามคุณไปทำงานหนึ่งวันนะคะ
ครับ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะตอนนี้
ตอนนี้ไปออฟฟิศก่อนนะ
อ๋อไปออฟฟิศก่อนไปทำอะไรอะคะ
ไปเอาแบบอุปกรณ์กล้องอะไรเงี้ยก่อนจะออกไปถ่าย
อ๋อ อ๋อแล้ววันนี้พี่โต้ได้มองหน้าไอบ้างหรือยังคะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็จะถามว่าวันนี้ไอสวยหรือเปล่า
อืมสวยดี
อุ้ยโอ๊ยบ้าไม่ได้คิดว่าจะตอบว่าอย่างนี้เลยอะสวยใช่ปะรู้ไหมว่าสวยเพราะอะไร
อืม อ่ะก็ดูแต่งหน้าบางๆนี่ไง
เพราะว่าวันนี้ไอตั้งใจแต่งหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติดูแบบว่าดูพี่โตจะต้องชอบซึ่งชอบไหม
ก็ดีนะดูแบบเบาๆดีอะหน้าไม่วอกเหมือนเมื่อก่อน
หน้าไม่วอกเหมือนเมื่อก่อนแต่ก่อนไอ้หน้าวอกเหรอไอตอนที่เธอเจอแรกๆที่เธอบอกว่าเราหน้าวอกที่บอกใน presentation ใช่ปะ
อืม
คือตอนนั้นน่ะไอใช้แป้งเด็กทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แป้งเด็กแล้วตอนนี้ไอใช้ Maybelline Fit Me ซึ่ง Fit Me มากเพราะว่าสีอะตรงกับผิวไอมากเวอร์นะคะเพราะว่าเป็นรองพื้นที่มีแล้วถึงสิบแปดเฉดสีแล้วก็ไม่ว่าจะมีผิวเฉดไหนก็สามารถใช้ได้เนี่ยแหละพี่โต้เพราะว่ารองพื้นที่ใช่อะก็เหมือนคนที่ใช่ว่าแต่แล้วพอเราไปออฟฟิศเสร็จปุ๊บเราจะไปถ่ายงานที่ไหน
พุทธมณฑลสายแปด
ซึ่งคือการถ่ายใคร
เดี๋ยวไปดูเองดีกว่า
ไปดูเองดีกว่าซึ่งวันนี้เราเป็นเป็นการไปถ่ายอะไรอ่ะ
ถ้าถ่าย L'Officiel อมอ่ะมันก็เป็นคอลัมน์เซตใหญ่ในในใน Loft ออมเล่มใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นถ่ายแบบนักสะสมอันนี้มันเล่มที่กำลังจะถึงชื่อว่าแบบเป็นเล่ม collectors collectors คือนักสะสมนะคนเนี้ยก็จะเป็นหนึ่งในนักสะสมที่เราจะไปถ่ายแต่มันนี่ถ่ายคนเดียวไงถ่ายเร็วๆถ่ายไม่ได้ไม่ได้มีอะไร complicate มากมาย
อ๋อก็คือวันนี้เป็นงานสบายว่างั้นเถอะ
มันก็ไม่มีงานอะไรสบายอย่างนั้นแหละมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เซตใหญ่อะไรเงี้ยจริงๆเธอน่ามาตามเราเมื่อวาน
อุ๊ย ทำไมอ่ะ
เมื่อวานถ่ายแบบถ่ายเยอะกว่าคนนะ
ถ่ายเยอะกว่าหนึ่งคน
มีถ่ายพี่น้อยนะ
พี่น้อยน้อยไหน
น้อยวงพลู
น้อยวงพลูโอเคค่ะภารกิจแรกของผู้ติดตามนะคะทางเราถูกส่งตัวลงมาจากรถเพื่อที่ให้มาซื้ออาหารเช้าที่ร้านอาหารตามสั่งเพื่อที่จะนำไปให้ผู้ที่เราติดตามเนี่ยทานข้าวเช้าก่อนที่จะไปถ่ายงานนะคะก็รู้สึกมีประโยชน์แล้วที่เราได้มาติดตามในวันนี้ได้ทำงานละอะไรพี่เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังอัปโหลดไฟล์เพื่อจะสั่งงานต่อค่ะ
อ๋ออัปโหลดไฟล์อยู่
วุ่นวายเวอร์
วุ่นวายเวอร์มือหนึ่งอ่ะก็คือถือช้อนไปแล้วแต่ยังกินไม่ได้ <laughs> นี่นะคะมือถือช้อน
และทักทายกล้องด้วยค่ะ
ไอเอาเป็นไข่ลูกเขยมาให้แทนไข่ต้มอ่ะได้ปะ
นั่งแล้วไอ้ผัดผักที่เราชอบอ่ะ
อุ๊ยผัดผักที่จะชอบคือผัดผักอะไรอ่ะ
ก็เราบอกแล้วให้เอาไอ้ผัด
เชโป
เชโปอ่ะ
อุ้ยไม่รู้จักเชโปอ่ะ
อุ้ยมันชื่อว่าผักเอ้ยเสฉวนไม่ใช่เฉโป
อุ้ยไม่รู้จัก อุ้ยขอโทษไม่รู้จักจริงๆ
เสฉวน
ที่เราเราก็สั่งทุกรอบอ่ะ
อุ๊ยไอไม่รู้จัก
แล้วยำปลากระป๋องเลยไม่เคยสั่งเลย
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
อุ้ย แย่แล้ว
เป็นรูปที่พี่น้อยยืนตรงเนี้ยดูไว้เลยนะพี่น้อยยืนตรงเนี้ย
นี่ค่ะน้องเมย์
แล้วมันจะมี
น้องเมย์นะคะเป็น retoucher ตอนนี้พี่โต้กำลัง
ที่ถ่ายซ้อนพี่น้อยไว้ตรงจุด
brief retoucher อยู่ว่า
ข้างหลังอะไรเงี้ย
ให้ทำสิ่งที่เขาถ่ายมาค่ะให้เป็นรูปที่แบบ perfect
พี่น้อยเขาเดินอยู่ตรงนั้นห้าจุด แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเลือกห้ารูปมีลองแบบ random เอาไป match เออให้พี่สักห้ารูป
นี่นะคะที่เราจะไปอีกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีค่ะซึ่งตอนนี้พี่โต้บอกว่าให้ไอปิด map ไปเลยเพราะว่าไอบอกทางไม่ได้เรื่องให้พี่ไหมบอกแทน <gasps> คืออะไรอ่ะ ว้าวยิ่งใหญ่มากอุ้ย มีรถไอติมรถไอติม ก็คือตอนนี้นะคะมีการแยกทีมเป็นสองทีมค่ะคือทีมพี่ไหมนะคะก็เข้าไปสัมภาษณ์ส่วนทีมพี่โตเนี่ยมาเดินดูบรรยากาศก่อนรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยทุกคนมันแบบน่ารักมากเลยอะรถปุ๊กปิ๊กอะ ไปตามพี่โตค่ะ ก็คือสถานการณ์ตอนนี้นะคะคือพี่โต้กำลังจะต้องคิดช็อตอยู่ว่าจะถ่ายรถที่เนี่ยเรียงรายยังไงดีให้สวยซึ่งยากเนาะ
ยาก ยากมากแม่เขากำลังเครียดอยู่แหละหนูว่า
ไม่ต้องขับออกไปเหรอ
เขาไม่คุยกับใครเลย
ยากจริงนี่ถือว่ายากใช่ไหมคะ
ยาก นี่คือถือว่ายากค่ะ เพราะมันกว้างใหญ่เหลือเกิน
ทุกคนคะค่ะที่พี่โต้เขากำลังคิดช็อตเนี่ยทางเราก็เดินสืบหาเสาะหาความจริงไปเรื่อยนะคะซึ่งก็ได้ความว่าเมื่อกี้ถามนะคะที่เนี่ยเขาชื่อว่าเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์รถซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ฟรียกเว้นวันจันทร์วันเดียวคือเนี่ยไม่เก็บค่าเข้าอะไรด้วยซึ่งเนี่ยค่ะได้น้ำด้วยได้ผ้าเย็นด้วยคือเขาเอามาให้ก็จะบอกวันนี้อากาศร้อนมากแต่คืนนี้หน้าอะไรอะที่ทา Maybelline Fit Me มาก็คือเนี่ยเห็นถึงความมีความมาวาวหน่อยเนาะแต่ว่าคือหน้ายังไม่เมือกคือพูดจำได้ป่ะว่าเนี่ยไม่ได้ทาแป้งหน้าเราจะมาดูค่ะว่าจบจากสถานการณ์นี้ไปหน้าเราจะเป็นยังไงแต่เนี้ยค่ะก็คือทุกคนสามารถมาดูได้รถจิ๋วเยอะมากเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันเป็นรถจิ๋วอะมันคือแบบคันแบบจิ๋วอะน่ารักมากเลยอะคือคนเจ้าของคุณเจษฎาต้องเป็นคนที่แบบอภิมหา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 แบบเศรษฐีมากเวอร์ไม่ใช่รถธรรมดารถเก๋มากทุกคันนี่คือแบบดีใจมากที่ติดตามพี่โตมาในวันนี้เพราะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเหมือนมาเที่ยวเลยอะ <laughs> เจกับเอกนะคะผู้ช่วยมาถึงแล้วค่ะ เขาจะเริ่มถ่ายกันตรงนี้ค่ะ
ไปนะ
นี่คือกล่องอุปกรณ์นะคะ ก็คือตอนนี้นะคะเรามานั่งข้างในรถเพื่อ block shot ให้พี่โตลองถ่ายค่ะ คุณเจษฎาจะอยู่ในนี้ได้เหรอคุณเจษฎาจะต้องร้อน ในนี้คือร้อนร้อนเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะในขณะที่บอกว่าร้อนแน่ๆพี่โตไปถามว่าคุณเจษฎามีเสื้อหนังหรือเปล่าพี่โตในรถมันร้อน เนี่ยคือเหงื่อแบบเปียกเลยเนี่ยอือหือ คุณเจษฎาสู้ๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เริ่มถ่ายทำแล้ว การถ่ายทำเป็นไปอย่างร้อนระอุนะคะ สังเกตได้จากเหงื่อ คือแบบร้อนระอุ
ตรงนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแต่ว่าถ่ายก็ได้
พี่จะโดนดุเหรอพี่ไลท์
ใครว่าเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำมันง่าย ขอพูดเลยนะคะว่า มันไม่ง่าย จบให้กินเอง ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ไม่สนใจไม่เหลียวแล
น้ำพันช์อย่างดี คุณพี่คะ เมื่อกี้น้องยื่นให้คุณพี่สามล้านครั้ง
ยี่แหละ
น้ำพันช์
ไม่เห็นเลย
โอ้ เสร็จงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างพี่โต้งานในวันนี้
ก็ดีครับ อันนี้แหละมันเป็นถ่ายเซตแบบไม่ไม่ไม่ใช้เวลานานมาก
โอเค
ครับ
โอเค ถ่ายก่อนแสงหมดนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้จะบอกว่าร้อนมาก ร้อนแบบร้อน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  แต่ว่านั่นแหละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะคะพี่โต้
กลับบ้านไปหากับพ่อกับแม่ไปหาบ้านพ่อแม่
จะกลับบ้าน พ่อแม่พี่โต้อะไรก็จะติดตามไปด้วยนะคะ เพราะเป็นหนึ่งวันของพี่โต้ไปค่ะ
ครับ
อุ๊ย ลืมให้ดูสภาพหน้าค่ะ สภาพหน้าคือประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ทาแป้งแต่เช้า แต่ว่าหน้ายังเนียนอยู่เลย เป็นอะไรคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
หมดพลังครับ เมื่อกี้มาขนของที่บ้านที่บ้านพ่อกับแม่ ของที่อยู่ตั้งแต่เด็กๆมา เอาขนกลับเข้าบ้านใหม่ แล้วมันเยอะมากยังไม่ได้แบบเสี้ยวครึ่งของที่จะต้องขนไปเลย เหนื่อย
แล้วเรากำลังจะทำอะไรต่อไปคะ
นอน
โอเค บ๊ายบายเลยค่ะ
อ่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย